มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย จ้า ผ่าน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  <laughs> ก็ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านครับ เจออีกแล้วครับหนึ่งคัน เจอเจออีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วครับผม <laughs> ติดอีกแล้วครับ หลักรถเหมือนเดิมครับผม
เอาดิ ได้ไหม
เอา เอา
ประตูอ่ะ
หนักเลย
ติดครับ
ได้เลย
รถขนข้าวโพดครับ ติดลม
พออยู่
ลึกมากเหมือนกันครับ แนบติดแล้ว แนบติดแล้วครับ ติดละ ขึ้นไม่ได้ละ <laughs> ติด
จะได้มั้ย
ตอนนี้จะมีกำลังฝ่ามั่ง
ได้ก็
เนาะ
ใช่
เพราะว่าถึงไปเงี้ย
ครับ
ไม่ครบเนาะ
ครับไม่คด ลงม่งทวนม่งยังไม่คดอันนี้
ลุงม่งฮะ
โอเค
ภาษาไทยชัดมากม่ง
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ลงช่วยผมไปด้วย
แรงรถตัก
ครับตัวเคนตัวมีคนกับไม้ตัวเคนตัว ตัว ติดแก้ แค่หน้ามันจะตรงหน้ารถจะตรงสองคันเลย กดออกกดออก จมแล้ว
ฮะ
กดออก แล้วถอยจมอ่ะ
ไอ้ผม
กดลงกดลงเลย
ต้องเอาข้าวโพดลงนะ
ฮะ
เอาข้าวโพดลงนะ
ไอ้โม่เขาพูดไปน่ะ กดลงเลย
ออกไม่ออกครับ ไม่ออกค่ะ <laughs> ประเดี๋ยวนี้ต้องเอาข้าวโพดออกครับ <laughs> ของจริง ออกไหม น้อยครับน้อย ไปแล้วก็ไปแล้ว
ลม
เดี๋ยวไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับ
มันติดนี่ การเป็ดมุ่งเนี่ย ออกหมดเลย เนี่ย
เอาออกหมด
พูดไปเลยแล้วเป็ดมุ่ง
เออออกหมด เอาออกหมดแล้ว พร้อมขึ้นแล้วกับเนี้ย ขึ้นละ <laughs> ก็นี้ขึ้นแน่ เออมันต้องบักบักบักหน้าเห็นไหมครับ บักหน้าไว้ หน้าบักหน้า โอ้สุดยอดเลยเนาะ เลยเลยอะ <laughs> งานเข้าอีกแล้วอะ <laughs> งานเข้าอะ งานเข้าอีกแล้วครับผม นุ่ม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 เจ๊กะ อ๋อ อย่างโอ้ ลง
ไปตรงนี้หน่อยก็ กูตีอ่ะกูตีกูรูปหน่อยเนี่ย ลองรู้เปล่าอ่ะ
งานช้างนะครับตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหลังดีกว่า ไปพ้นรูปมาก็ได้นะ ไปแฮม
รถแล้วหนักนะจะไปโม่โม่อยู่นะ ได้ว่านะ ถ้าจะกลัวรถเอาขึ้นเลยแบกใครเอา
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก สุดยอดครับ สุดยอดครับผม
เลยมาเลย พ่อมาได้แบกคนแก่นก็ได้ก็มาเลยมาเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย เออ ผ่านผ่าน งานเข้าอีกแล้ว <laughs> งานเข้าอีกแล้วครับทุกคน สุดยอดผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว หนึ่งลำ ไปได้แล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับงานหน้าจะเจอรถใครอีก เจอกันได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกับช่องน้องตาลสวัสดีครับด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ทีมงานแบกข้าวโพดครับผม